นี่นะคะกล้วยที่เรา เอามาตาก ยายหั่นสี่เพื่อจะให้มีความหนึบอร่อย ก็เราก็เอามา ใส่ในเครื่องอบลมร้อนค่ะ ก็ปล่อยไปจนกว่าจะ เป็นที่ต้องการว่าให้เราต้องการให้แห้งขนาดไหน หรือว่าต้องการ ให้สี เหลืองขนาดไหนก็เลือก ตามใจชอบปิดเลยง่ายไหมคะ สะอาดด้วย เห็นไหมคะ อันนี้คือตู้อบลมร้อนนะคะ ปิด ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปไฟไม่เปลืองค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราเอากล้วยตากมาตากนะคะยายก็จะให้ดูว่า สวยน่าทานขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ คือถ้าเราต้องการสีขนาดนี้นะคะ หมายถึงสีที่ พอใจแล้ว ขนาดนี้เราก็ เก็บได้ปิดไฟให้ปล่อยให้เย็นแล้วก็เก็บ นี่อันนี้ก็เป็น ที่แบ่งครึ่งอะค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะหนึบน่าทาน อันนี้ยายเลือกกล้วยที่ห่ามนะคะห่ามค่อนข้างสุกไม่ถึงกับงอมก็เลยทีเดียว เพราะว่า คุณลูกๆหลานๆเขากลัวหวานกันเราก็เลือกกล้วยที่ ไม่ต้องสุกมากเกินไปถ้าสุกมากเกินไปก็จะยิ่งหวานยิ่งงอมยิ่งหวานค่ะ นี่ค่ะ เราพอใจหรือยังกับสีนี้ถ้ายังไม่พอใจก็อบต่อถ้าพอใจแล้วเราก็ เอาขนาดนี้ค่ะยายพอใจแล้วล่ะค่ะ ก็ ปิดไฟ จบ ออฟแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะปล่อยให้เย็น แล้วก็เราก็ถึงจะเก็บนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดไอน้ำให้เขาเย็นก่อนแล้วเราก็เก็บ ใส่ถุงหรือว่าใส่ กล่องพลาสติกที่มีฝาปิดค่ะให้มิดชิดเก็บไว้ได้ทานนานๆส่วนคนที่จะขายก็แพ็คเข้าไปในกล่อง ขายได้ทุกอย่างนะคะหมายถึงว่าทั้งที่เป็นลูก เป็นอย่างละครึ่ง หรือว่าแบ่งสี่ เขาชอบหมดตอนนี้ยายจะบอกว่า ตลาดของกล้วยตากเนี่ยอยู่ที่ไหน ไม่ต้องไปแข่งกับใครขายเราไปเปิดตลาดเองใหม่นะคะ ก็คือที่ ร้านค้าในโรงพยาบาลค่ะเวลาเข้าไปเยี่ยมไข้เนี่ยกล้วยตากเนี่ยเป็น ของฝากที่ สะอาดน่าทานนะคะ ก็เอาไปขายเลือกร้านในโรงพยาบาลยิ่งถ้าเป็นสหกรณ์โรงพยาบาลยิ่งดีเลยเอาไปส่งนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่สหกรณ์เรือนจำค่ะที่เขาขายจำหน่ายของนะคะ เราเอาไปส่งที่นั่นมีเท่าไหร่นะคะ ขายได้ค่ะ โรงพยาบาลกับ เรือนจำเนี่ยค่ะ ยายขายมาแล้วนะคะจึงมาบอกต่อว่ายังทำได้แต่แล้วเนื่องจากว่า ก็อายุมากแล้วก็อยากจะถ่ายทอดต่อสิ่งที่ทำมามีประสบการณ์ว่าทำยังไงแล้วก็ เอาไปขายที่ไหนนะคะกล้วยตากนี่ขายได้ค่ะทำตลาดยังไม่ตาย การันตีค่ะว่า อร่อยถูกใจ คนทานก็แล้วกัน แล้วแต่สิ่งที่จะทำก็คือความสะอาดแล้วก็ ส่งให้เป็นเวลาเขาถึงจะชอบนะคะ ตอนนี้ ถ้าใครมีปัญหาหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะเรื่องกล้วยตากเนี่ยค่ะว่าจะทำวันเดียวทำยังไงให้ฉ่ำอย่างยายที่ยายทำอยู่เนี่ยค่ะ ก็มีเทคนิค ถ้ารีบแบบว่าเราจะมีออเดอร์เยอะเราต้องจำเป็นจะต้องทำใน1วันให้เสร็จเนี่ย เราจะทำกล้วยแบบไหนที่ให้เขาฉ่ำน้ำไม่ด้านนะคะ จบแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะแล้วก็รับหนังสือฟรีที่ยายรวบรวมว่าผู้สูงอายุเนี่ย ก็มีเสน่ห์ได้ ทำยังไง เชิญชวนนะคะยายเป็นคนรวบรวมไม่ได้เขียนเองรวบรวมจากผู้รู้เอามาลงเอามาเขียน หลายท่านเราก็เอามาลง มาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเพิ่มเติมเรื่องการตากกล้วยนะคะ การใช้ตู้อบลมร้อนเนี่ยนะคะยายทำไมถึงตาก2วันเนื่องจากว่าในวันแรกเนี่ยค่ะกล้วยที่เราเลือกเนี่ยนะคะ เราเลือกกล้วย สุกแต่ไม่งอมค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะชอบนะคะถ้าสมมุติว่าเราให้ผู้คนที่ต้องการความหวานหวานอร่อยฉ่ำน้ำเหมือนอาบน้ำผึ้งอะค่ะอันนั้นนะใช้งอมนะคะค่อนข้างจะสุกมากหน่อย แล้ว ถ้าสมมุติเราไม่ต้องการที่จะให้ อย่างนั้นเราก็ใช้กล้วยสุกแต่ไม่งอมเอามาตากจะผ่าครึ่งหรือว่าไม่ผ่าอันนั้นแล้วแต่ท่านที่ไป จะเอาไปจำหน่ายค่ะตามหรือว่าต้องการทานแบบไหนก็ลองชิมดูค่ะอร่อยทุกอย่างเลย ที่เราหั่นนะคะ แล้วก็ พอ เอาเข้าตู้อบลมร้อน 3-4 ชั่วโมง แล้วก็เอา มาเก็บค่ะ ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ เอามาเก็บในกล่องพลาสติกปิดฝาค่ะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่า อะไรที่มีฝาปิดหม้อก็ได้ค่ะ ใส่ปิดไว้ วันรุ่งขึ้นเราก็เอาเข้ามาตู้อบลมร้อนอีก ตอนนี้จะดูว่า กี่ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่ท่านเลย ต้องการสีแบบไหนขนาดไหน ถ้าต้องการสีออกเป็น น้ำตาลมากๆ เราก็เลือกให้นานขึ้น ถ้าออกแค่สีเหลืองอำพันสีเหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เช็คเอาดูเอาว่าเราต้องการขนาดไหน นะคะ การทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ติดต่อ ที่จำหน่ายเลย ถ้าเรามีกล้วยเยอะๆค่ะ เขารับอยู่แล้วนะคะ เราบอกวิธีทำว่ามันเป็นกล้วยออร์แกนิกนะมันเป็น เราทำด้วยตัวเราเองปลูกเอง ตากเองทำยังไงขั้นตอนคุยกับเขา เขาก็ ยินดีรับค่ะ เราก็สร้างแบรนด์ของเราได้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ